สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องเพิ่มพูนนะคะ ออกเดินเที่ยวเล่นค่ะนะคะ พี่น้อง ออกเดินเที่ยวเล่น ถึงเวลาออกเดินแล้วค่ะ บุญมา องครักษ์ น้องหนุ่มคือองครักษ์ เน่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 ไล่พี่หนุ่มอีกไล่พี่หนุ่มอีกโอ้โบแมนคอยด้วยค่ะนี่หัวใจวาย <laughs> ไล่พี่หนุ่มอีก โอ้ตัวน้อยๆนี่โบแมนคอยเลยนี่เฮ้ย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 วิ่งเลยวิ่ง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  เน่เน่เน่ไล่พี่หนุ่มแล้วไล่พี่หนุ่มแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยางไว้แท้ฐานเนี่ย <laughs> ถึงเวลาผมออกเดินแล้วครับ เน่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  เน่กับพี่หนุ่มนี่ก็ถือกัน โอ้วิ่งออกข้างหน้าแม่เลย เดินไปถึงไหนนี่
กำลังได้ย่างมาเลย
รถพ่วงมาแล้วครับ รถพ่วงมาแล้วครับ รถอื่นต้องหลีกผมนะครับ ผม <laughs> รถอื่นต้องหลีกผมเด้อผมไม่ได้หลีกรถเด้อครับเด้อ <laughs> หันมาลูกหันมานี่หันมานี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีจ้า